ฟังคำตอบชมพู่ อารยาหลังเจอชาวเน็ตถามคอน้องยุหายไปไหน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของซุปตาสาวตัวแม่อย่างชมพู่ อารยาเอฮาเกตกับสามีหนุ่มนักธุรกิจหมื่นล้านน็อต วิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์ ที่หลังจากได้วิวาห์และใช้ชีวิตคู่กันมาตอนนี้นั้นได้มีโซ่ทองคล้องใจเป็นน้องสายฟ้าและน้องพายุที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักและเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลทั้งประเทศ แถมในตอนนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าแม่ชมนั้นกำลังตั้งท้องลูกสาวคนแรกอยู่ด้วยล่ะค่ะ และล่าสุดในอินสตาแกรมของคุณแม่ชมพู่นั้นก็ได้ลงภาพของพี่พายุ โดยในภาพนี้จะเห็นว่าน้องพายุนั้นกำลังดูดน้ำช็อกโกแลตแก้วโต พร้อมทั้งภาพนี้พี่ๆแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์แซวน้องพายุกันว่า ไหนคอยาว ซึ่งชมพู่นั้นก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์ว่ามันเป็นอดีตไปแล้ว ยังไงก็น่ารักจริงไหมคะพี่ๆแฟนคลับ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ